สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พ่อค้าเปิดใจ คนเร่ร่อน ก้มกราบเท้าหลังให้ข้าว โซเชียลแห่ชมน้ำใจงาม พ่อค้าข้าวมันไก่เปิดใจคนเร่ร่อนก้มกราบเท้าขณะที่ตนให้ข้าว แถมบอกว่าตอนนี้หิวตอนไหนก็แวะมาเสมอ โซเชียลแห่ชมน้ำใจงาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา นายประสิทธิ์ปัดเนตรพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ไก่มะละ เปิดใจข่าวสดออนไลน์ หลังจากภาพคนเร่ร่อนก้มกราบเท้าที่ตนนั้นให้ข้าวไปกิน ทำให้โซเชียลแห่ชื่นชมน้ำใจงาม นายประสิทธิ์กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เผยช่วงเย็นตนที่กำลังเก็บร้านแล้วมีลุงคนหนึ่งเดินผ่านหลายรอบ ตนสังเกตว่าดูท่าทีคนลุงอิดโรยเหมือนหิวข้าว น้องสาวของตนจึงได้ตะโกนถามไปว่าทานข้าวมันไก่ไหมคะ แกตอบกลับว่าทานแต่ไม่มีตังค์ ตนจึงบอกว่าทานได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเอง ตนจึงทำใส่ถ้วยโฟมให้คุณลุงเดินออกไปกินในร้านตะโกนถามหลังลุงว่าคุณลุงหิวข้าวก็แวะมากินเอาที่ร้านได้นะ จากนั้นคุณลุงก็ไม่ได้พูดอะไร เดินกลับมาจังหวะวางข้าวไว้ แล้วก้มลงกราบตนรู้สึกในใจว่าคนเราเวลาไม่มีเงินมันก็ไม่มีจริงๆ เลยรู้สึกว่าคุณลุงคงรู้สึกซาบซึ้งและดีใจ แต่ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร หรือตอบแทนอย่างไร จึงได้เลือกกราบเราโดยคุณลุงบอกว่าขอบคุณครับ เราพยายามบอกว่าไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบ แต่คุณลุงก็ยังที่จะกราบอยู่ดีที่ผ่านมาเคยเห็นคุณลุงบ่อยครั้ง แต่ก็เป็นคนเก็บของเก่าในละแวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งนานๆจะเข้ามาร้านที แต่ก็ไม่เคยกราบแบบนี้ ทุกครั้งเวลาที่ตนเห็นจะเรียกมาเอาข้าว แต่ครั้งนี้คุณลุงไม่กล้าที่จะเดินเข้ามา และขอบอกว่าหิว ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเคยให้ข้าวกับคุณลุงกินแล้วบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่คลิปลงไปในกลุ่มคนรักข้าวมันไก่ ก็มีคนเข้ามาชื่นชม และอยากจะช่วยเหลือคุณลุงเช่น ช่วยค่าอาหาร หรือบริจาคสิ่งของ ตนรู้สึกว่าขอบคุณมากๆ ซึ่งวันนี้หลังจากที่ปิดร้านไป ตนก็ไปหาคุณลุงที่ใต้สะพานใกล้ร้าน เป็นที่คุณลุงพักพิงอาศัย คอยส่งหาอาหารขายของเก่าเป็นประจำ ทั้งนี้ตนไม่ได้รู้ว่าคุณลุงอยู่คนเดียวกับครอบครัวหรือไม่ สำหรับตนเตือนภัยว่าเป็นมิจฉาชีพนั้น ตนคงไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย เพราะตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือจริงๆ ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ